สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชบา Channel นะคะ วันนี้ชบายังอยู่ที่เชียงรายนะคะ วันนี้ชบาจะพามาเที่ยวที่ ร้านกาแฟจูโม้งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอเวียงชัยนะคะ จูโม้งภาษาเหนือซึ่งแปลว่ามาถึงที่อ่ะนี่ค่ะ จูโม้ง จูโม้งแปลว่ามาถึงที่นะคะ ภาษาเหนือเขาเรียกอย่างนี้นะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยจะเป็นจะเป็นบรรยากาศที่ มันเป็นบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็มีขุนเขาทั่วเลย รอบล้อมด้วยขุนเขา แล้วก็มีกลิ่น กลิ่นต้นข้าวแบบ อ่อนๆ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวชบาจะพาเข้าไปข้างในดูว่าจะมีอะไร อาหารอะไรอร่อย กาแฟจะอร่อยไหม ลองเชิญเข้าไปดูกันนะคะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะมีทางเข้าเป็นซุ้มนะคะ ซึ่งข้างข้างหน้านี่จะเป็นอ่าเขาเอาหญ้าคา หญ้าคา เอาหญ้าคามาทำเป็นซุ้ม โอ้โห ซึ่งแบบ อ่า คือแบบแค่เดินเข้ามาก็เหมือนกำไรแล้วอะ กำไรแล้วอะวิวหลักล้านจริงๆอะ มีตั้งแต่เนี่ยนางแบบ <laughs> ฮัลโหล ค่ะ ตั้งแต่เดินตั้งแต่เดินเข้ามาก็ถ่ายรูปได้หมดเลย เดี๋ยวชบาจะเดินพาพาไปตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ อากาศดีมาก อากาศวันนี้อากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวชบาจะไปนั่งฝั่งข้างนอก นี่ จะไปนั่งชมวิว ชบาอยากจะดมกลิ่น อยากจะดมกลิ่นธรรมชาติจริงๆ นั่งห้องแอร์นั่งเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เรามาที่นี่เราต้องมาสูดอากาศให้เต็มปอดเลยค่ะ นี่พาพาเข้าไปดู เดี๋ยวเราลองลงไปเดินไปดูว่าที่นี่เขาปลูกอะไร เขาปลูกอะไรเนาะ ต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรอ่ะ
ดาวเรือง
อ๋อ ดอกดาวเรือง โอ้ ใช่ใช่ดอกดาวเรือง โอ้ อีกไม่นานเราก็จะเห็นทุ่งดาวเรืองเหลืองอลาม เดี๋ยวตอนนั้นเราก็จะมาถ่ายอีกเนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในอีกค่ะ ตอนนี้เราจะไป ชมวิวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสั่งอาหารนะคะ คือเข้ามาแล้วตื่นเต้นอยากจะเดินดูรอบๆจริงๆ เดี๋ยววันนี้ชบาจะพาเดินให้ทั่วเลย ดูสิคะมีทางเดินเก๋ๆถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะคือถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะ ท่ามกลางทุ่งนาหุบเขาแบบโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ถ่ายรูปอีกตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้อีกโอ้ นี่ค่ะ ถ่ายรูปได้โอ้เก๋ไก๋มากทุกคนนะต้องมาเช็คอินนะคะที่เชียงรายของเรานะคะภูมิใจนำเสนอจริงๆวันนี้เข้ามาค่ะ โอ้ยข้างในก็จะเป็นอุ้ยก็จะมี เคาน์เตอร์บาร์มีน้ำอุ้ยมีกังหันสวัสดีค่ะ อู้ขอเดินชมวิวก่อนนะ อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบ ดมกลิ่นข้าว ดมกลิ่นต้นข้าว นี่ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนั่งแบบไหน อุ้ย ใกล้ชิดธรรมชาติมาก ว้าว ว้าว เดี๋ยวไปดูมุมนู้นค่ะ ดูสิตรงนี้ก็จะเป็นต้นข้าวเหลืองๆ
มาดู
จะพามาชมห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำน่ารักกิ๊บเก๋มาก นึกถึงตอนวัยเด็กอะ <laughs> เข้าห้องน้ำตอนวัยเด็กอะ ห้องน้ำแบบเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนั่งตรงไหนมุมไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลายกพื้น ก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง สวัสดีค่ะ ครับผม อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบนั่งแบบนั่งที่นั่งเตี้ยๆน่ารัก ข้างบนน่ารักมากเลย นี่ อุ้ยอยากนั่งอยากนั่ง โอ้ยโอ้ยอยากนั่งอ่ะ สวยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ ดีใจจังเลยมีที่เที่ยวแหล่งใหม่ใกล้บ้านเราด้วย ดีใจมากเลย ตรงนี้ก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะคะถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ขึ้นไปข้างบน ข้างบนแล้วก็จะเห็นวิวรอบๆสามร้อยหกสิบองศา มาค่ะ สวยมาก นี่เราจะเข้าไปข้างใน ไปดูรายการอาหารกัน ว่ามีอะไรบ้าง นี่บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นห้องกระจก โซนห้องกระจก ชอบมากชอบมากเลย อืม มีปลาคาร์ฟด้วย สวยปลาคาร์ฟยังเด็กๆอยู่เลยเดี๋ยวก็โต อันนี้เราเข้าไป ข้างในกันเถอะว่าเราจะสั่งอะไร นี่ นี่เมนูวันนี้เมนูเมนูวันนี้ก็จะมีแกงขนุนกระดูกอ่อนแกงแคแกงฮังเล น้ำพริกอ่อง ตำหนุนตำหนุน เราไปกินกันเถอะ นี่บรรยากาศในร้าน สวัสดีค่ะ สั่งที่นี่เหรอคะแล้วก็
ค้าจะนั่งโซนไหนคะ
อ๋อ
จะนั่งโซนนี้ก็สั่งตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าจะไปนั่งศาลาก็สั่งตรงนั้นได้ค่ะ
อ๋อ โอเคสวัสดีค่ะนี่พี่อะไรคะ
ชื่อโรจน์ครับ
พี่โรดพี่เป็นเจ้าของ โอ้นี่ค่ะเจ้าของตัวจริงตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านจูโม้งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จูโม้งแปล จูโม้งแปลว่า
แปลว่า จูตี้ครับ
อ่าจูตี้ก็คือมาถึงที่นะคะอืม
ครับถึงจุดมันละถึง จุ ถึงแหล่งมันละอืม
ถึงแหล่งละอืม
ครับ
พี่ อยากรู้จังเลยว่าพี่แบบมีแรงบันดาลใจอะไรที่ ได้เกิดจูโม้งขึ้นมาคะพี่
ก็ ตอนแรกก็ทำทำไร่ทำนาทำนานี่แหละแต่มัน ผลผลิตมันได้น้อย
ค่ะ
อ่า ก็เลยหัน ลองแปรสภาพแบบผสมผสานกันดูครับ แต่ข้าวอะไรก็ยังปลูกอยู่ครับ
อืม ข้าวก็ยังปลูกอยู่ใช่ไหมคะก็ยังมีผลผลิตอยู่เนาะ
ปลูกอ่า ใช่ฮะ
อืมแล้วนี่เปิดมาเปิดมากี่เดือนแล้วคะพี่
ก็เปิดมาหกเดือนแล้วครับ
อืม เป็นไงคะพี่กระแส
ก็กระแสตอบรับก็ดีอยู่ครับผม
กระแสดีไหมคะ อืม
ก็โอเค
นักท่องเที่ยวจะเป็นกลุ่มไหนคะพี่
ช่วงนี้จะเป็น คนไทย <laughs>
คนไทยอ้าว <laughs> คนไทย
คนไทยเป็นเป็นหลักฮะ เพราะมันโรคโควิดอยู่เนาะ
ค่ะ
ต่างชาติยังเข้าน้อย
อืมตรงนี้พี่ของพี่พื้นพื้นที่กี่ไร่คะพี่
ประมาณสิบไร่ฮะ
โอ้ทั้งหมดเลยนะ
ครับ ไร่ตรงบริเวณข้างแม่น้ำฝั่งนี้
คือพี่แบบ กล้ากล้าจริงๆเนาะที่แบบทำตรงนี้ซึ่งอยู่
อืม
อยู่ทุ่งนา
ก็ตอนแรกก็ว่าไก่ทำเป็นที่พักผ่อนด้วยแหละ
ค่ะ
เอาไปเอามามันเริ่มบานปลาย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยทำเป็นที่ท่องเที่ยวซะ
อืมก็ถือว่าโอ้โหก็สวยมากอะพี่พี่สวยสวยจริงๆอะมาคือมาถ่ายรูปได้ทุกมุมเนาะ
ครับ
ทุกจุดเลยอะ ภูมิใจมากเนาะ <laughs> นี่ก็คนบ้านเดียวกับเราแล้วพี่ขอถามอีกนิดนึงค่ะ
ครับ <laughs>
พนักงานที่ที่นี่อะค่ะพี่ เราได้มายังไงมาจากไหนอะไรยังไงคะพี่
เออ ก็จากในชุมชนหมู่บ้านเรานี่แหละครับ
อืม
ส่วนมากคนที่บ้านหมดเลย
อืมก็ดีเนาะสนับสนุนให้เด็กวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ
ครับ ครับ
อืม แล้วก็มีการฝึกมีอะไรเราก็ฝึกให้เขา
ฝึกครับมีนักศึกษาฝึกงานด้วยเขาก็มาฝึกงานแล้วก็สอนอาชีพแบบ เหมือนนักศึกษาฝึกงานเราจะเวียนเป็นแผนกแผนกแผนก
ค่ะ
ทำแผนกนี้ในห้องครัวนี้ออก สักเดือนสองเดือนแล้วก็เวียนมา ข้างนอก
อืมจะได้ไม่จำเจเนาะเวลาทำงานอืม
มา อืมครับก็สอน น้องๆเขา
ส่วนมากจะเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเนาะ
ครับเด็กวัยรุ่น
อืม ดีแล้วแหละเขาก็จะได้แบบว่าอยู่บ้านไม่ต้องไม่ต้องไปทำงานในเมืองนะ
ใช่
อืมได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็แล้วก็คนเมืองจะเข้ามาหาเราเอง
ใช
ถูกไหมคะพี่อืมขอให้พี่
่
ปัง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 ประสบความสำเร็จนะคะรวยร้อยล้านเลยนะคะพี
ขอบคุณครับสา
่ <laughs>
<laughs>
ถ่ายไง ถ่ายไง ยู มืด <laughs> มัน มันแกว่งเดี๋ยวกันนะแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็น ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้ค่ะเหมือนตอนสมัยเด็กๆเลยเนี่ยค่ะ ว้าวนั่งกินกาแฟน่ารักเก๋ๆโอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย กินไปด้วยกินกาแฟไปด้วยทานข้าวไปด้วยกินเสร็จแล้วก็ง่วงนอน หลับไปเลย <laughs> เป็นมุมที่เก๋ๆน่ารักมากถ่ายรูปได้ทุกมุมบอกเลยว่าใครไม่มาไม่ไม่ได้แล้ว อ่า มุมถ่ายรูปก็เก๋ๆว้าว วู้วู้ มีหลายมุมมากนะคะ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบน ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งดูสิ ว้าว วู้ วู้วู้ กว้างจริงคือแบบกว้างจริงๆ อยากเชิญชวนให้ทุกคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เชียงรายและอย่าลืมมาเช็คอินที่นี่เลยนะคะ จูโม้งนะคะจูโม้งแปลว่ามาถึงที่นะคะ คือ ที่นี่ก็อาหารเขาก็จะเป็นอาหารพวกเหนือเหนือมีหมดเลยเมื่อกี้ที่อ่านดูก็จะมีแกงขนุนน้ำพริกอ่องอะไรพวกนี้ค่ะ ลองมาชิมดูค่ะ เอาจริงๆอ่ะ แค่ดูวิวนะ ก็หลักล้านอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่วิวก็หลักล้านแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างอื่นเราไม่ต้องพูดถึงแล้วถ้าอาหารอร่อยก็ถือว่าโหกำไรมากๆอยากจะเชิญชวนจริงๆนะคะมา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 แอวเจียงไฮ้เจ้ามามามา ตามมาค่ะ ว้าว ขึ้นมาดูวิว ที่นี่อยากจะให้อยากจะให้ทุกคนดูหลังคานะคะ จะให้ทุกคนดูหลังคา หลังคาเป็น เป็นหญ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะหญ้าหญ้าฟางเหรอ สวยมากเลย อุ้ยข้างบนนี่เดินได้รอบเลยนะ โอ้โหเดินไม่หมดอ่ะ โอ้ดูมุมนี้ ได้ทุกมุมเลย มาตรงนี้กัน บอกเลยว่าที่นี่สวย ตอนนี้คือเขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นาน อยากให้ทุกคนมามาชมมามาให้เร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังสดสดใหม่ๆเลย ร้อนกรุ่นๆเลยค่ะตอนนี้ โอ้เนี่ยชอบแบบวิวทุ่งนาขุนเขา เก๋ๆ ที่สำคัญ ที่สำคัญตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงชัย ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมือง จริงๆแล้วอ่ะทุกคน search ดูในใน Google อะไรก็ได้นะคะ เขียนว่าจูโม้งเชียงรายอะค่ะ ก็จะขึ้นมา จริงๆอ่ะถ้าการเดินทางนะคะ การเดินทางไม่ไกลเลยจากจากตัวเมืองมา สี่สิบห้า นาที ทางเข้าก็เข้าทางสีไซมูลแล้วก็ตรงมาเลยนะคะ ก็ไม่ไม่ยากก็ลอง search ใน Google ดูนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวชบาจะพาชมอู้ชอบตรงต้นไม้นี่แหละ ชอบตรงต้นไม้นี่แหละ ทีนี้มาถึงอาหารนะคะ ตอนนี้เราสั่งอะไรมาบ้างคะ นี่ซีซ่าสลัดนะคะ ผักสดๆจากเชียงรายนะคะ แล้วก็ข้าวอบสับปะรดนะคะ อืม แล้วนี่ก็คือ นี่ข้าวข้าวอบสับปะรดแล้วนี่คือสปาเกตตี้ อันนี้ ต่อไปก็คือ ยำปลาแซลมอนใช่ไหมคะอืมแล้วก็นี่สเต็กปลาแซลมอนนะคะ อืมอันจะลองชิมดูแล้วนะ สดมาก อืม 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 ปกติชบาเป็นคนชอบทานข้าวข้าวอบสับปะรดอร่อยผ่านทีนี้ขอชิม นี่ค่ะ
นิดหน่อยฮะแต่ว่ากับมีแต่ว่ากับมีจองนะหนังทั้งวันเลย
อืม
มีจ้ะ
อืมรสชาติดี รสชาติดีจริงๆอ่ะ อืม พี่ตัวบริหารคนเดียวหมดเลยกัน
ครับ
ครอบครัวมาช่วย
ครอบครัวช่วยแฟนช่วย
อืมอร่อย
ดีกว่ากันดีนะเขา
กินปลาแซลมอนเนาะ
แต่งต้องมุม
ยำปลาแซลมอน ดีเลยอะ ในบรรยากาศทุ่งนานะ กินข้าวอาหารอร่อย ในบรรยากาศ ทุ่งนา โอ้ยฟินเวอร์ วิวร้อยล้านอะ ใครอยากมาเจอวิวร้อยล้านก็ต้องมาที่นี่นะคะจูโม้งอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ พี่มาจากไหนคะพี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
ว้าว
ที่นี่น่าเที่ยวมาก
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยมาก ที่นี่ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลยเหรอคะพี่
ค่ะค่ะชอบทุกอย่าง
โอ้โหขอบคุณมากนะคะ
อะไร
ก็ไปถึงเชียง
จูโม้ง
จูโม้ง
จูโม้ง เยี่ยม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 
วันนี้เมื่อกี้ชบาได้ กินข้าวเรียบร้อยแล้ว อิ่มมากเลย บอกเลยว่าอาหาร อร่อยบรรยากาศดีอย่างที่บอกนะคะบรรยากาศ หลักล้านจริงๆ ที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครมาตอนเช้าเนี่ยก็จะเห็น เห็นหมอก เห็นหมอกขาวๆจะสวยมากเลย แล้วก็ถ้าใครเย็นๆถ้าใครอยากมาก็มาดูตะวันตกดินได้นะคะก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศดีจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนไม่รู้จะบรรยายคำไหนแล้วก็ได้เห็นความตั้งใจของเจ้าของเขาจริงๆว่า เราน่าจะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อ บ้านเกิดจริงๆแล้วก็ ให้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ทำงานได้อยู่บ้านได้อยู่กับพ่อแม่ ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเข้าเมืองนะคะ คือที่นี่มันเป็นอะไรที่ ตอนนี้ใหม่จริงๆค่ะ อ่าเพิ่งเปิดได้หกเดือนเองค่ะ โดยรวมแล้วที่วันนี้ชบามานั่งเสพบรรยากาศนั่งทานอาหารนั่งดื่มกาแฟ นั่งดื่มน้ำทุกอย่าง ถือว่า perfect จริงๆค่ะวันนี้ชบาก็แบบ อยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่เชียงราย ถ้าใครถ้ามาที่เชียงรายแล้วก็อย่าลืมมาที่จูโม้งนะคะที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ตอนนี้ เชียงราย ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยของเราให้ออกมาช่วยสนับสนุนคนไทยของเราด้วยนะคะ ภูมิใจในบ้านเกิดค่ะเชียงรายยินดีต้อนรับค่ะ บ๊ายบาย